ดูนะครับ วันนี้บาวิโก้มาเยือนนะครับบาวิโก้กับบาวิโก้ เรามา test มอเตอร์กันนิดนึงนะครับ <coughs> เป็นมอเตอร์ Everest นะครับ 3040 3000 kV กับอีกลำหนึ่งนะครับ เป็น EDF นะครับ2226 3000 kV เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
ไม่มีกันแน่นอนครับ
งานอะไรเรียกมาว่าตัวนู้นล่ะกับใจของกูล่ะ
มาครับ ครับ
ไป ไม่ต้องกว้าง เดี๋ยวเลยมาแล้วพ่อ
บาวิโก้มาเยือนครับวันนี้ เสร็จจากงานแล้วก็มาบินครับ ทำมาเสร็จก็ มาผ่อนคลายครับ งานครับ บินเครื่องบินครับ
นอกรอบไปเลยแล้ว
โดนน็อกรอบอีกแล้วครับ นี่ดูครับ แต่ไม่เป็นไรครับ นานๆมาทีครับ ไม่ใช่เหมือนยีแดงครับเข้าสนามทุกวัน คุณคุ้นเคยกับสนามครับ นี่ครับ บังหมัดครับ บังหมัดท่าโพครับ
เดี๋ยวผมกว้างให้แล้วเหมือนกันนะ
โดนน็อกรอบแล้วครับ นี่อัดร้อยแล้วครับ
โอ้ เร็วไม่เห็นลำเลย
หลงใช่ไหมครับ ไม่หลงก็เหมือนหลงนะครับ
เฮ้ย
โอ้ย นี่ครับเบาก็ นี่ อีแดงครับอีแดง
รอมั้งครับรอมั้ง
คอยครับคอยคอยคอย รับสนามแล้วนะ รับสนามแล้วนะครับ ยัง
เบาๆก่อนครับเบาๆก่อน
อ๋อมือใช่ไหมครับ อ๋อมือใช่ไหมครับ อ๋อมือไอ้แดงครับ บอกอีแดงเดี๋ยวย้ายเราจริง
ไล่ครับไล่
ขับไล่ครับตอนนี้ หนีครับ บังหมัดหนีครับ
ตัดหน้าครับตัดหน้า ตัดหน้า ไอ้เหี้ย
โอ้ยเกือบไปเกือบไปเกือบไป
ไม่เห็นเลยมืดเหมือนกัน ด่าของกามุมันนะ
มองไม่เห็นครับ
ตัดหน้า
โอ้ย
โอ้ย ชนนกเห็นแล้ว
ชนนกแล้วครับ ร่วงไปแล้วหนึ่งตัว โหดร้ายจริงๆ โหดร้ายครับ บ่าววีโก้
เบอร์เลยถึงยิง อร่อยถึงยิงประมาณ ไม่โดนไหน ไหนก็อยู่ในก้าวเดียวนึง
ทั้งค้างคาวทั้งนกครับ ชนไปแล้วหนึ่งตัว โหดอย่างแรงครับ มาสนามวันแรก โหดครับ
ได้มันก็บ้างไป
อ่ะ ลงครับ สักสองสามรอบครับ อีแดงครับ นี่คืออีแดง
ลงจากขวามาซ้าย
โอเคครับ เล่นกายกรรมเหรอครับ
ก็ไปเอามาจากขวาถึงมาซ้าย
นี่อะไร
รับ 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 โอ้โห โอเคครับ โอเคครับ